สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ใจใจ podcast ค่ะ podcast ที่จะชวนคุณมาพูดคุยเรื่องราวจากใจในทุกวัน ในโลกที่หมุนเร็วขึ้นทุกวัน เราต่างใช้ชีวิตกันอย่างเร่งรีบ วิ่งไล่ตามความสำเร็จ ตั้งความหวังกับอนาคต และพยายามรักษาความสุขที่ผ่านมาเอาไว้ให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ เราอยากให้ทุกอย่างคงอยู่กับเราตลอดไป ทั้งความรู้สึกดีๆ ทั้งความสัมพันธ์ที่สวยงาม หรือแม้แต่ความสำเร็จที่เพิ่งได้มาในวันนี้ แต่ในความเร่งรีบและความพยายามเหล่านั้น เราเคยหยุดคิดถึงความจริงที่ว่า ไม่มีอะไรจีรังไหมคะ ลองนึกถึงภาพสวยๆที่เราถ่ายไว้ในความทรงจำ แม้จะดูเหมือนว่าเราเก็บมันไว้ได้ตลอดไป แต่ความรู้สึกในวันนั้นก็ไม่สามารถกลับมาได้อีกแล้ว หรือแม้แต่ความสุขที่เราเพิ่งได้รับในวันนี้ ก็เป็นเพียงชั่วคราวเหมือนกับการฟังเพลงที่เราชอบสักเพลง ในที่สุดมันก็ต้องจบลง วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่อาจฟังดูเป็นเรื่องที่น่าเศร้า แต่จริงๆ แล้วมีพลังมหาศาล นั่นก็คือ หลักธรรมเรื่องความไม่เที่ยง หรือที่เรียกว่าอนิจจังค่ะ เราไม่ได้จะชวนคุณมามองโลกในแง่ร้าย หรือยอมแพ้ต่อทุกสิ่ง แต่เราจะชวนคุณมาทำความเข้าใจว่า การยอมรับความจริงข้อนี้จะช่วยให้เราเข้มแข็งขึ้นได้อย่างไร มันคือการเปลี่ยนจากความกลัวในความเปลี่ยนแปลง ให้กลายเป็นการมีสติและใช้ชีวิตได้อย่างมีคุณค่ามากขึ้นในทุกๆวันค่ะ เพราะเมื่อเรารู้ว่าทุกสิ่งไม่เที่ยงแท้ เราจะเห็นคุณค่าของปัจจุบันมากขึ้นเป็นทวีคูณ มาร่วมกันเรียนรู้ที่จะยอมรับความเปลี่ยนแปลง และใช้ความจริงข้อนี้เป็นพลังในการก้าวไปข้างหน้าไปพร้อมกันนะคะ
หลังจากที่เราได้ทำความเข้าใจถึงแก่นของคำว่า ความไม่เที่ยงกันไปแล้ว เรามาดูกันว่า หลักธรรมนี้แทรกซึมอยู่ในชีวิตประจำวันของเราได้อย่างไรบ้างค่ะ ถ้าเราลองมองไปรอบตัว เราจะเห็นว่าทุกสิ่งบนโลกล้วนมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ในชีวิต หรือเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ที่เรามองข้ามไป ความรู้สึกและอารมณ์ วันนี้เราอาจจะมีความสุขอย่างเต็มเปี่ยม แต่ความรู้สึกนั้นก็ไม่ได้อยู่กับเราตลอดไป เมื่อมีเรื่องน่าเศร้าหรือน่าหงุดหงิดเข้ามา ความสุขก็จางหายไป หรือในทางกลับกัน ความโกรธที่เคยรุนแรง เมื่อเวลาผ่านไปมันก็ลดลงจนเรากลับมาใจเย็นได้ใหม่ นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดว่า อารมณ์ของเราก็ไม่มีอะไรที่คงอยู่ตลอดไป และการรู้เท่าทันสิ่งนี้จะช่วยให้เราไม่จมอยู่กับอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งนานจนเกินไป ความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ที่เรามีกับเพื่อน คนรัก หรือแม้แต่คนในครอบครัวก็เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา บางคนอาจจะเติบโตและแยกย้ายกันไป บางคนอาจจะสนิทกันมากขึ้น แต่ไม่มีความสัมพันธ์ไหนที่คงที่เหมือนเดิมไปตลอด ชีวิตของเราต่างก็มีคนเข้ามาและจากไปอยู่เสมอ ซึ่งเป็นเรื่องธรรมชาติที่เราต้องเรียนรู้ที่จะยอมรับ โลกภายนอกและเทคโนโลยี ลองนึกถึงเทรนด์แฟชั่นที่กำลังฮิตในวันนี้ พรุ่งนี้ก็อาจจะตกยุคไปแล้ว โซเชียลมีเดียที่เคยเป็นที่นิยม วันนี้ก็อาจถูกแทนที่ด้วยแอปพลิเคชันใหม่ๆ หรือแม้แต่มือถือเครื่องใหม่ล่าสุดที่เราซื้อมา อีกไม่นานก็กลายเป็นของเก่าไปแล้วค่ะ ร่างกายของเราเองก็เปลี่ยนแปลงไปทุกวันค่ะ เราเติบโตขึ้น แก่ลง ร่างกายไม่แข็งแรงเหมือนเดิม ซึ่งนี่เป็นความจริงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ และเป็นบทพิสูจน์ที่ชัดเจนที่สุดของคำว่าความไม่เที่ยงค่ะ จะเห็นได้ว่า ความไม่เที่ยงไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่เป็นความจริงที่เกิดขึ้นกับเราในทุกขณะจิต และการที่เรารู้เท่าทันในความจริงข้อนี้ จะช่วยวางรากฐานให้เราเข้าใจว่า ความทุกข์ที่เกิดขึ้นในใจเรานั้น ไม่ได้มาจากการเปลี่ยนแปลง แต่มาจากการยึดติดต่างหาก แล้วอะไรกันแน่ที่ทำให้เรายึดติดกับมัน และความทุกข์จะเกิดขึ้นได้อย่างไร เราจะมาคุยกันอย่างลึกซึ้งในส่วนต่อไปค่ะ
หลังจากที่เราได้เห็นแล้วว่าทุกสิ่งรอบตัวเราเปลี่ยนแปลงไปอย่างไม่หยุดนิ่ง แล้วอะไรกันแน่ที่ทำให้เรายังคงรู้สึกทุกข์ใจ เมื่อต้องเผชิญหน้ากับการเปลี่ยนแปลงเหล่านั้น คำตอบก็คือการยึดติดค่ะ ความทุกข์ไม่ได้เกิดจากการที่สิ่งต่างๆ เปลี่ยนแปลงไป แต่เกิดจากการที่เราไม่ยอมรับว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นเพียงชั่วคราว และพยายามที่จะยึดถือให้มันคงอยู่ตลอดไป ลองนึกภาพตามนะคะ เมื่อเรายึดติดกับความสุข เวลาที่เราไปเที่ยวในที่ที่เราชอบมากๆ และมีความสุขมาก เราก็มักจะอยากให้เวลานั้นหยุดอยู่กับที่ แต่พอถึงเวลาที่ต้องกลับมาเผชิญหน้ากับความเป็นจริง ความสุขนั้นก็จางหายไป และความรู้สึกเหงาหรือเศร้าก็จะเข้ามาแทนที่ นี่แหละค่ะ ความทุกข์ไม่ได้เกิดจากการที่การเดินทางจบลง แต่เกิดจากการที่เรายึดติดว่าอยากให้ความสุขนั้นอยู่กับเราตลอดไป เมื่อเรายึดติดกับตัวตน หรือความสำเร็จ เราต่างก็เคยรู้สึกภูมิใจในตัวตนของเราในอดีต หรือความสำเร็จที่เคยทำได้ แต่เมื่อเวลาผ่านไปทุกอย่างเปลี่ยนแปลง เราก็อาจจะรู้สึกเจ็บปวดเมื่อความสำเร็จนั้นจางหาย หรือรู้สึกไม่พอใจกับตัวเองในปัจจุบัน เมื่อเรายึดติดกับความสัมพันธ์ เมื่อความสัมพันธ์ที่เคยดีต้องจบลง เรามักจะรู้สึกเจ็บปวดอย่างแสนสาหัส เพราะเรายึดติดกับช่วงเวลาที่ดีๆ เหล่านั้น และไม่สามารถยอมรับความจริงที่ว่า ทุกสิ่งมีความเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาได้ จะเห็นได้ว่า ความทุกข์จึงเปรียบเสมือนสัญญาณเตือน ว่าเรากำลังยึดติดกับบางสิ่งที่ไม่เที่ยงแท้ และการตระหนักรู้ในความจริงข้อนี้ จะทำให้เราเข้าใจต้นเหตุของความทุกข์ที่เกิดขึ้นในใจเราได้อย่างลึกซึ้ง แล้วถ้าเราต้องเผชิญกับความทุกข์ที่เกิดจากการยึดติด เราจะใช้ความไม่เที่ยงให้เป็นพลังขับเคลื่อนชีวิตได้อย่างไร เราจะมาคุยกันในส่วนต่อไปค่ะ
หลังจากที่เราได้ทำความเข้าใจแล้วว่า ความทุกข์ส่วนใหญ่เกิดจากการที่เรายึดติดกับสิ่งที่ไม่เที่ยงแท้ แล้วเราจะใช้ความจริงข้อนี้เป็นพลังในการขับเคลื่อนชีวิตได้อย่างไร คำตอบง่ายๆก็คือ การเปลี่ยนมุมมองค่ะ จากเดิมที่เรามองว่า ความไม่เที่ยงเป็นเรื่องน่าเศร้า เราจะเปลี่ยนมามองว่ามันคือพลังที่ช่วยให้เราใช้ชีวิตอย่างมีสติและมีคุณค่ามากขึ้น ลองมาดูแนวทางที่เราสามารถนำไปปรับใช้ได้จริงกันนะคะ ใช้ความไม่เที่ยงเป็นแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิต เมื่อเรารู้ว่าความสุขในวันนี้อาจไม่เหมือนเดิมในวันพรุ่งนี้ เราก็จะเห็นคุณค่าของปัจจุบันมากขึ้น และเลือกที่จะใช้เวลากับคนที่เรารักอย่างเต็มที่ เลือกที่จะทำสิ่งที่เราฝันเอาไว้โดยไม่ผัดวันประกันพรุ่ง เพราะเรารู้ว่าเวลาไม่ได้อยู่กับเราตลอดไป ยอมรับและเรียนรู้จากความล้มเหลว เมื่อเราเข้าใจว่าความสำเร็จก็ไม่เที่ยงแท้ค่ะ ความผิดหวังที่เราเจอในวันนี้เป็นเพียงแค่เหตุการณ์ชั่วคราว ไม่ใช่บทสรุปทั้งหมดของชีวิต การยอมรับในความจริงข้อนี้ จะทำให้เราลุกขึ้นใหม่ และเริ่มต้นใหม่ได้ง่ายขึ้นโดยไม่จมอยู่กับอดีต เปิดรับโอกาสใหม่ๆ จากการเปลี่ยนแปลง บางครั้งการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ก็เหมือนประตูบานใหม่ ที่เปิดออกให้เราได้ก้าวไปสู่สิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน การถูกให้ออกจากงานอาจเป็นโอกาสให้เราได้เริ่มต้นธุรกิจของตัวเอง หรือการต้องย้ายบ้าน ก็ทำให้เราได้เจอเพื่อนใหม่ที่น่าสนใจ การใช้หลักธรรมความไม่เที่ยง จึงไม่ใช่การยอมแพ้ต่อชีวิต แต่มันคือการปล่อยวางจากความกลัวในการสูญเสีย เพื่อให้เรามีอิสระที่จะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ได้อย่างเต็มที่ และมีความหมายที่สุดค่ะ และในส่วนต่อไป เราจะมาสรุปทั้งหมดที่เราคุยกันมา และทิ้งท้ายไว้ให้ทุกคนได้กลับไปคิดต่อกันค่ะ
และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของความไม่เที่ยง ที่เราได้พูดคุยกันมาตลอดทั้งตอนนี้ค่ะ เราเริ่มต้นจากความเข้าใจว่าความไม่เที่ยง เป็นความจริงที่เกิดขึ้นในทุกขณะจิต ทั้งในเรื่องความรู้สึก ความสัมพันธ์ หรือโลกที่เปลี่ยนแปลงไป และเราก็ได้เรียนรู้ว่า ความทุกข์ส่วนใหญ่ไม่ได้เกิดจากการเปลี่ยนแปลง แต่เกิดจากการที่เรายึดติดกับสิ่งที่ไม่มีวันคงอยู่ตลอดไปค่ะ แต่แก่นแท้ของตอนนี้ไม่ได้อยู่ที่ความเศร้าเลยค่ะ แต่เป็นการชวนให้ทุกคนเปลี่ยนมุมมอง เพราะเมื่อเรารู้ว่าทุกอย่างไม่จีรัง เราจะกลับมาเห็นคุณค่าของสิ่งที่เรามีอยู่ตอนนี้มากขึ้น และใช้ชีวิตในทุกวันอย่างมีสติ และมีความหมายค่ะ การยอมรับความไม่เที่ยงจึงไม่ใช่เรื่องของการยอมแพ้ต่อโชคชะตา แต่มันคือการปล่อยวางความกังวลในสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ เพื่อให้เรามีพลังและอิสระที่จะสร้างสิ่งใหม่ๆในทุกวันค่ะ สุดท้ายนี้อยากทิ้งคำถามไว้ให้ทุกคนได้กลับไปคิดต่อนะคะว่า วันนี้คุณใช้ชีวิตของคุณอย่างเต็มที่แล้วหรือยัง เพราะเมื่อความไม่เที่ยงมาถึง เราจะได้ไม่ต้องเสียใจกับวันเวลาที่ผ่านไป และสามารถยอมรับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นได้ อย่างสงบและมั่นคงในหัวใจค่ะ ก่อนจากกัน ดิฉันขอทิ้งคำคมกินใจจากท่านพุทธทาสภิกขุไว้ ให้ทุกคนได้กลับไปคิดต่อนะคะ ว่าเมื่อใดที่ใจหยุดวิ่งหาความสุขในอดีตและอนาคต ความสุขที่แท้จริงจะปรากฏขึ้นในปัจจุบัน และนี่คือเรื่องราวของความไม่เที่ยงที่เรานำมาแบ่งปันกันในวันนี้ค่ะ หวังว่าตอนนี้จะช่วยให้คุณได้ใช้ชีวิตอย่างมีสติ และมีความสุขมากขึ้นในทุกๆวันนะคะ ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ช่องของเรา เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆจากใจในตอนต่อไปค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า ที่เราจะมาเติมเต็มหัวใจไปพร้อมๆกันอีกครั้ง สวัสดีค่ะ